แฟนสาวโชครถแห่โพสต์ฟาด เคยเห็นคนสู้แบบหลังชนฝา หมาจนตอกไหม จากกรณีล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น โชค โชคมงคล หรือโชครถแห่นั้นครับออกมาโพสต์คลิป ขอแจ้งยุติบทบาทงานคู่กับบอลเชิญยิ้มกว่า ห้าสิบ คิว เพราะได้รับแรงกดดันทางสังคม และการแสดงบนเวที ไม่สามารถแสดงต่อได้ ส่วนงานเดี่ยวนั้นที่รับไว้จะทำอย่างเต็มที่ ต่อมาดอนพัชรกรผู้จัดการบอลเชิญยิ้มนั้นออกมาโพสต์ หลังจากโชคประกาศยุติงานคู่บอลเชิญยิ้มทั้งหมดว่า ขออนุญาตครับ ผมขอถามหน่อยนะ คุณแค่อัดคลิปออกมาขอยุติบทบาทงานคู่ทั้งหมด เพราะทนกระแสดราม่ากดดันของสังคมไม่ได้ แต่กลับยืนยันว่างานเดี่ยวยังคงจะไปแสดง คุณคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอครับ ขณะที่บอลเชิญยิ้มได้แชร์โพสต์ของดอน ผู้จัดการส่วนตัวพร้อมระบุข้อความด้วยว่า คุณทำแบบนี้เพื่อ งานเดี่ยวไปได้ ผมว่าจะไม่อะไรแล้วนะ สงสารพี่ดอนมาก เหนื่อยอีกแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับนั้นเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก จากนั้นบอลเชิญยิ้มโพสต์ข้อความถึงโชครถแห่อีกว่า ต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะนะ เจ้าภาพที่เขาจ้างงานเขาลงทุนเท่าไหร่ ค่าประมูลงานค่าป้ายโฆษณา และอีกเยอะแยะมากมายที่จะได้แต่ละงาน เราต่างคนต่างขึ้นเล่นแล้วนะ ผมทิ้งงานรายการทิ้งงานส่วนตัวไปเท่าไหร่ อย่ามาทำแบบนี้ ไม่เคารพกันแล้วไม่ว่า แยกแยะด้วยครับ งานอย่าเสีย เพราะผมรับผิดชอบทุกงาน งานเดี่ยวรับผิดชอบ แต่งานคู่คุณเทเจ้าภาพ เขาเสียหายนะ เค ซึ้ง จบเถอะ สงสารคนที่เขาต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ ล่าสุดนั้นณัฐจุฑารัตน์แฟนสาวของโชครถแห่ ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความเดือดว่า ถ้าเป็นคนในสื่อแล้วจะให้ข่าวยังไงก็ได้เหรอ งั้นเคยเห็นคนที่มันสู้แบบหลังชนฝาหมาจนตอกไหมคะ เป็นข้อความของณัฐจุฑารัตน์แฟนสาวของโชครถแห่ครับที่ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความดังกล่าว